สวัสดีครับผมมานพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ที่เห็นตรงนี้นะครับเป็น ถนนหนานฮัวลู่นะฮะ กับสะพานที่ ผ่านข้างเมือง โบราณ Fenghuang นะครับ ตรงนี้เนี่ยจากสถานีรถเนี่ยนั่งรถสาย หนึ่ง เอ หรือ หนึ่ง บี ก็มาถึงได้หมดนะฮะ แล้วก็สังเกตว่าตรงนู้นนะครับมีนักท่องเที่ยวพร้อมกระเป๋า นะรออยู่เพียบเลยนะครับก็เป็นนักท่องเที่ยวจีนนะครับเขาจะรอขึ้น รถบัสไปที่สถานีรถนะครับไปที่เฉิดจ้านนะครับสถานีรถ เมือง Fenghuang ฮะ ตรงนี้ก็จะมีรถแท็กซี่มาจอดส่งมารับผู้โดยสารนะครับนี่ครับอย่างแท็กซี่คันนี้มาลง ก็ ลงฝั่งไหนก็ได้ครับรถมันจะวนมาอาจจะมาจากฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้รถเป็นวิ่งวนนะฮะแล้วก็จากตรงจุดนี้เชิงสะพานเราก็สามารถลงไปที่เมืองโบราณ Fenghuang ได้นะฮะ นี่ครับก็เป็นจุดเชื่อมต่อรถนะครับขากลับเนี่ยใครจะไปสถานีรถนะครับ ไปเหมือนบขสเมือง Fenghuang ก็ขึ้นรถได้ที่นี่นะครับนี่เป็นจุดเชื่อมต่อนี่อย่างคนจีนคนนี้มาลงฮะ ถ้าเดินไปทางนี้ก็เป็นทางเข้าเมืองโบราณนะครับแล้วก็จุดวิวถ่ายรูปบนสะพานที่สวย นะฮะส่วน ด้านนี้จะเป็นกำแพงเมืองนะครับสังเกตเขาทำเป็นกำแพงเมืองใหม่ขึ้นมานะแล้วตรงนี้เนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวจีนมารอขึ้นรถเช่นกันนะฮะ ก็มีสายหนึ่ง กับสายสองผ่านฮะ นี่ครับ เป็นกำแพงเมืองนะครับ นะ แล้วเข้าไปก็จะเป็นตัวเมืองนะครับแล้วก็มีห้างร้านขายของมีตลาดอะไรเงี้ยฮะ นี่ครับจุดที่นักท่องเที่ยวยืนรอ พบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับคลิกให้ทิ้งท้ายที่นี่ครับมีเป้อย่างนี้แล้วมีผ้าห่มผ้านวมอยู่ข้างบนอย่างนี้นะฮะ อ๋อผมมันถ่าย ไม่ติดครับโดนบังไปแล้วเดี๋ยวรอ โผล่มานิดนึง เนี่ยครับคนนี้นะครับ เขามีลูกเขาอยู่ข้างในตะกร้านั้นนะครับแล้วก็ห่อผ้าไว้